ด้วยอายุการที่ใกล้เหยียบเลขสามเข้าทุกทีนะคะแถมกิจวัตรประจำวันอาชีพของเรานะคะที่การเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์คือต้องอยู่หน้าไฟ softbox ทุกทุกวันเพื่อไลฟ์สดกับการแต่งหน้าแน่นๆแต่งหน้าจะจัดแถมตอนกลางวันต้องออกไปส่งของให้ลูกค้าเจอแดดเจอลมหนักมากจริงๆค่ะไม่ใส่ใจกับการทำความสะอาดผิวหน้าค่ะเน้นการทาครีมบำรุงไปเท่านั้นแต่ทำแบบนี้ไปนานๆเข้าทุกคนค่ะต้องบอกว่าผิวหน้ามันแย่เสียพังแบบสุดๆกลายเป็นสิวอักเสบสิวผดสิวผื่นแถมมีฝ้ากระผิวหมองคล้ำบำรุงไม่ขึ้นแล้วจนกั้งได้มาลองใช้สบู่ตัวนี้ค่ะ Arista Blink white gold soap นะคะสบู่ทองคำ บริ้งค์ ไวท์ โกลด์ โซป นั่นเองจึงทำให้กั้งรู้ว่าอ๋อที่จริงแล้วนะการที่เราจะมีผิวหน้าที่สวยได้นั้นต้องเริ่มที่การทำความสะอาดผิวหน้าก่อนค่ะและต้องเป็นสบู่ตัวนี้เท่านั้นเพราะว่าเขาสามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกแม้แต่งหน้าจะจัดเจอฝุ่นควันมลพิษแถมใช้ครั้งแรกต้องบอกว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นทันทีเลยและไม่ทำให้ผิวหน้าบางลงไม่แสบผิวไม่กัดผิวค่ะเผยผิวขาวสว่างกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วลดความมันบนใบหน้าป้องกันสิวฝ้ากระจุดด่างดำความหมองคล้ำและสำหรับใครที่สนใจนะคะวันนี้ก้างมีโปรโมชั่นมาฝากค่ะจากปกตินะคะสามร้อยห้าสิบเก้าบาทวันนี้เอาไปเลยค่ะหนึ่งกล่องเหลือเพียงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นยังไม่พอค่ะทุกคนค่ะซื้อสองกล่องคุ้มกว่ามากๆเลยนะคะเอาไปเลยค่ะสามร้อยยี่สิบบาทพร้อมบริการส่งฟรีและเขายังรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศอย่ารอช้ากันเลยค่ะมาเปลี่ยนผิวเสียเผยผิวกระจ่างใสกั้งแนะนำให้ลองจริงๆนะคะ